มดดำแจงแล้ว หลังประกาศยุติบทบาทพิธีกรแฉ รับพลั้งปากพร้อมเผยเหตุผล เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ทำเอาช็อกไปทั้งสตู เมื่อพิธีกรฝีปากกล้ามดดำคชาภา ที่ได้ประกาศยุติบทบาทพิธีกรรายการแฉทางช่อง Gmm25 แบบฟ้าผ่ากลางรายการทำเอาทางด้านพิธีกรร่วมอย่างดีเจดาด้าและเอมมี่มรกตทีมงานในห้องส่งรวมถึงคนดูที่กำลังติดตามรายการอยู่เหวอไปตามๆกัน เพราะเพิ่งรู้พร้อมกัน ขณะที่กำลัง on air อยู่แบบสดๆร้อนๆ ไม่มีใครได้ทันตั้งตัวเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งทางด้านมดดำคชาภาได้กล่าวว่า ตนเองจะขอยุติบทบาทรายการนี้ และขอทำเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้าย ฝากพิธีกรที่เหลือด้วย ส่วนพิธีกรที่เหลือก็ต้องฝึกอ่านข่าว ซึ่งพิธีกรร่วมอย่างทางด้านดีเจดาด้าและเอมมี่มรกตนั้น ถึงกับถามว่าเจ้าตัวพูดจริงหรือพูดเล่น ก่อนที่ทางด้านมดดำคชาภา บอกว่าพูดความจริงทำเอาทั้งคู่อึ้งไปไม่น้อย โดยมดดำคชาภาเผยเหตุผลว่าตนเองจะไปทำรายการใหม่ ส่วนจะเป็นรูปแบบของรายการอะไร ต้องรอไปติดตามอีกทีค่ะ โดยล่าสุดมดดำคชาภาได้ออกมาชี้แจงแล้ว หลังประกาศยุติบทบาทพิธีกรรายการแฉ เผยไม่ได้คิดจะลาออก พร้อมยังเผยเหตุผลที่ทำให้เบลอหนัก จนพลั้งปากออกไป ทางเจ้าตัวโพสต์ขอโทษผ่านทางอินสตาแกรมว่า อ่านข่าวตัวเองยังตกใจ เมื่อวานนี้ทำอะไรลงไป มีคนโทรมาถามกันเยอะมากๆ แต่เช้าเป็นบ้าจริงๆ ยอมรับว่าเบลอไปหมด ตอนที่เข้ารายการตรงกับเวลาที่พ่อผ่าตัดพอดี ยอมรับว่าสับสนและบ้าหมดไป พูดอะไรไปยังไม่รู้ตัวเลย เป็นห่วงพ่อด้วย แต่รายการสดก็ต้องทำ เหตุผลอาจจะอารมณ์ส่วนตัวปัญญาอ่อนมากๆ ขอโทษอีกครั้ง คือที่พยายามสื่อสาร คืออยากไปดูแลพ่อตอนผ่าตัด เลยพูดว่าจะหยุดรายการ จริงๆไม่ได้คิดจะลาออกเลย ไม่เคยที่จะออกไปไหน เพราะอยู่กับรายการแฉมาตั้งแต่รายการวิทยุเล็กๆ จนถึงวันนี้ ยังไงก็ขอโทษด้วย ไม่เคยคิดจะไปไหนอยู่แล้ว ไม่ทำพิธีกรก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนอะไร ขอขอบคุณข้อมูลจากรายการแฉ และเรียบเรียงข่าวจากไทยนิวออนไลน์ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ